ท่านผู้ชมเคยฝันแปลกๆกันไหมครับ ซึ่งการฝันนั้นมันก็จะมีหลายแบบครับ แบบดีแบบไม่ดี แล้วก็แบบแปลก เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องฝันที่ผมฝันแปลกๆกัน ซึ่งความฝันนั้นเป็นภาวะที่เกิดขึ้นในขณะหลับครับ เป็นภาวะที่สมองใช้ภาพของสิ่งต่างๆ ทั้งสิ่งที่มีอยู่จริงและสิ่งที่เกิดขึ้นจากจินตนาการ ซึ่งเรื่องราวในความฝันนั้นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างไม่แน่นอน ไม่ต่อเนื่อง คาดเดาไม่ได้ ซึ่งจากที่ผมดูมา มันอาจจะเกิดจากเรานั้นจริงจังกับสิ่งนั้นเกินไป ก็เหมือนว่าเรานั้นไปแอบชอบใครในโรงเรียน แล้วก็คิดถึงเขา แล้วตอนนอนเราก็จะฝันเห็นเขา อันนี้ผมเองก็ไม่รู้นะ แต่ผมเจอจริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องฝันของผมกัน ในคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องฝันแปลกๆของผมนะครับ ผมนั้นเคยฝันว่าผมนั้นบินอยู่ในอากาศ หรือโดนหมากัดในฝัน หรือตกตึก 30 ชั้น อันนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสมองคิดอะไรอยู่ ถึงได้ฝันอะไรอย่างนี้ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ตอนที่ผมกำลังนอนอยู่ ในขณะนั้นผมได้ตื่นขึ้นมา ซึ่งเป็นความฝัน เป็นไงล่ะ ตื่นในความฝัน ผมฝันว่าผมอยู่ในแถวบ้านของผมนะครับ ก็อยู่ตรงบ้านผมเนี่ย หน้าบ้านผมเลยอ่ะ แล้วผมก็เจอกระดาษแผ่นหนึ่งครับ ซึ่งกระดาษแผ่นนั้นนั้น มันไม่ปกติ คือผมนั้นจับกระดาษแล้วมันก็ปรากฏว่าผมสามารถควบคุมการบินของผมได้ เป็นไง หยิบกระดาษแล้วบินได้เลยอ่ะ โอ้โห ของจริงครับ คือแบบอะไรวะ เสร็จแล้วอ่ะ ผมก็บินขึ้นไปบนฟ้าเว้ย ทีเนี้ยผมก็ควบคุมทิศทางไม่ได้เว้ย คือเอียงไปเอียงมา เสร็จแล้วผมก็แบบตกลงมาจากพื้นเว้ย ไม่ดิ จากบนอากาศ แล้วก็ตกมาบนพื้น แต่ผมนั้นก็ยังปกติอยู่ ยังไม่บาดเจ็บอะไรมากนะครับ ในขณะนั้นตอนที่ผมกำลังนั่งอยู่ ผมนั้นก็ได้เจอหมากำลังวิ่งมาด้วยความเร็ว ผมก็โดนหมากัดในฝัน ผมก็พยายามวิ่งหนีนะครับ แต่หมานั้นไม่กัดขาผมไว้อยู่ ซึ่งผมนั้นรู้สึกปวดขามากๆ แบบปวดจริงๆอ่ะ เพราะเส้นตึงครับ <laughs> ผมก็เลยตื่นมาและยังตกใจอยู่เลย ก็เรื่องในคลิปนี้อาจจะมีเท่านี้นะครับ ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากนะ ก็เนี่ยเรื่องก็มีแค่เนี้ย ฝันของผมอะ เป็นไงล่ะ โดนหมากัดในฝัน บินได้ นี่ครับของจริง ถ้างั้นถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย กดติดตามแล้วก็เลื่อนมาที่กระดิ่งทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะให้ผมเล่าเรื่องอะไรอีกสามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ